สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมครับผม วันนี้นี่ผม ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดมานะครับ เพื่อที่จะมาปลูก นะครับ เป็นข้าวโพด8แถวครับ ข้าวโพด8แถวก็คือข้าวโพดข้าวเหนียวนั่นแหละนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ นี่ครับซื้อมาในราคา10 บาทนะครับ มี 85 เมล็ดนะครับ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยว100 ถึง 120 วันนะอย่างที่เขาว่า แต่ความเป็นจริงอาจจะ ไม่ถึงนั้นก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตามที่เขาระบุนะครับนี่ก็มีวิธีการปลูกอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าผมจะมาปลูกแบบปลูกง่ายๆนะไม่ยาก นะครับ บางคนอาจจะแช่เมล็ดก่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่แช่ นะครับ ไม่แช่เมล็ดก็ซื้อมาก็ปลูกเลยเนาะดินมีความชื้นแล้ว นะครับ ถ้าหากเมล็ดพันธุ์เขามีคุณภาพเมล็ดพันธุ์ดีมันก็จะนะครับงอกเองนั่นแหละเนาะนี่ นะครับ ซื้อมานะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะแล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าผมซื้ออันนี้มานะครับ ลองมาปลูกดู อัตราการงอกเขาบอกว่า 98% นะครับนี่ 98% นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดนะครับ เททั้งหมดก่อนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับที่เป็นชมพูชมพูนี้ก็คือ เป็นสารเคมีที่เขาเคลือบนะเป็นสารป้องกัน แมลงนะครับ อะไรสักอย่างนี่แหละนะเป็น สารเคมีป้องกันเนาะอย่างว่าเมล็ดพันธุ์ที่ นะครับเขาทำขายตามท้องตลาดเขาก็จะต้องมีการเคลือบสารเคมีมีการป้องกัน นะครับ แต่ว่า ตามจริงก็ต้องล้างออกนะแต่ว่าผมไม่ได้แช่เมล็ดก็ นะครับไม่เป็นไรแต่ตอนเราปลูกเราตอนดูแลนะครับถ้าหากเราไม่อยากใช้ปุ๋ยเคมีไม่อยาก เขาเรียกว่าอะไรอยากปลูกแบบอินทรีย์เนาะอยากปลูกแบบ นะครับออร์แกนิกอะไรเงี้ยนะครับก็ค่อยดูแลอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนี่ครับเมล็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นนะครับแปลงที่ผมจะมาปลูกนะ นี่ครับข้างๆร่อง นะครับนี่ร่องข้างๆที่ผม นะครับได้พรวนดินเอาไว้นะครับ นี่แหละเราจะมาปลูกนะครับ ก็ง่ายๆเนาะปลูกข้าวโพด นะครับ ที่ผมอยากนะครับปลูกนี้ก็เพราะว่าคือผมปลูกข้าวโพดไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะครับพูดตรงๆเลยคือผมปลูกข้าวโพดยังไม่ค่อยสำเร็จนะครับ ก็เลยต้องนะครับลองปลูกนะครับลองผิดลองถูกลองปลูกใหม่นะครับ ไอตอนนั้นที่ผมทำก็คือแช่เมล็ดโอ้โหอย่างดีเลยครับอันนี้ก็ลองแบบไม่แช่เมล็ดบ้างนะว่าจะเป็นอย่างไร นี่ปลูกง่ายๆ นะครับทำเป็นรูๆ นะครับทำเป็นรูๆแล้วก็ นำเมล็ดหยอดลงไป นะครับแต่ว่าไม่ต้องลึกมากนะครับไม่ต้องลึกมากหรือว่าไม่ต้องนั้นก็ได้นะครับนี่ วางเมล็ดแล้วก็กลบนะครับเท่านี้นะครับ ง่ายๆนะครับทุกคน ผมปลูกอย่างนี้นะ บางคนเขาแค่หว่านเอาไว้นะครับ ก็งอกแล้ว นี่วางแล้วก็กลบอย่างนี้ก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ นะครับ ปลูกไปด้วยกันเลยนะครับ ปลูกวันละนิดวันละหน่อยปลูกนั่นปลูกนี่เนาะพวกเรา นะครับ ไม่ต้อง นะครับเคร่งเครียดซีเรียสอะไรมากนะครับ นี่ครับปลูกอย่างนี้แหละนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอตัวปลูกให้เสร็จก่อนนะครับ นี่ครับปลูกเสร็จแล้วครับทุกคนนี่ นะครับ ปลูกตามข้างๆนะครับ ร่องกล้วยนี่แหละนะครับ ก็รอดูนะครับ รอติดตามชมนะครับว่าจะงอกหรือไม่งอก นะครับ ผมปลูกแบบง่ายๆเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นผู้ ที่มีความรู้อะไรมากมายนะ ครับ แต่ว่าผมก็อยากลองดูนะว่าทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะเป็นยังไงอะไรไง นะครับ ก็เป็นการทดลองไปในตัว นะครับ แต่นะครับถ้าหากไม่งอก ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าก็งอกแหละเนาะนะครับ ถ้าไม่งอกก็น่าจะโดนมดแทะเมล็ด นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ครับ แต่ว่าก็งอกอยู่แล้วนะครับ ผมรอติดตามชมนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ พวกเรานะครับมีอะไรก็ นะครับทำวันละนิดวันละหน่อยเนาะเรื่อยๆ นะครับถ่ายลงนะครับ ลงทุกวันอย่างน้อยก็ วันละคลิป นะครับ ถ้าหากไม่มีคลิปแบบยาวลงก็ ลงคลิปช็อตก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ไปด้วยกันนะครับ ถึงยอดวิวจะน้อยคนดูจะน้อยไม่เป็นไร นะครับ ผมไม่ต้องซีเรียสทำแบบสนุกมีความสุขนะครับ นี่เห็นไหมครับ ที่ผมได้ปลูกทุกวันวันละนิดวันละหน่อย เห็นไหมเริ่มแล้วนะครับ ตอนแรกๆก็ยังไม่เห็นผลหรอกนะครับ ไปมาไปมาเดี๋ยวเขาก็จะนะครับ เจริญเติบโตให้เราได้เห็นเองนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาปลูกข้าวโพดนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ผม ฝากช่องเกษตรนะครับ ทุกช่องด้วยนะครับ และช่องอื่นๆด้วยนะครับ มีความรู้มีสาระมากเลยนะครับ ฝากติดตามชมทุกช่องด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ใครดูคลิปผมจบขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ